เปิดข้อความดิวอริสราส่งสัญญาณให้หนุ่มกรรชัยกลางรายการ ยังคงอยู่กับเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ เมื่อดิวอริสราออกมาเปิดใจเล่าสาเหตุ แฉมาเก๊าแปดแปดแปด และเปิดแผลในใจที่เคยถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกายและจิตใจ หลายคนเห็นภาพบาดแผลของเธอต่างก็อดสงสารไม่ได้ และวิพากษ์วิจารณ์อดีตแฟนหนุ่มอย่างกระหน่ำ วันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ผู้ดำเนินรายการโหนกระแส ได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดในรายการ พี่หนุ่มได้เผยว่า ล่าสุดเธอส่งข้อความมาหาผมพร้อมอ่านให้ฟังบอกว่า เธอบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ ก็หวังว่ากฎหมายความเป็นธรรมจะช่วยให้อะไรๆกระจ่างขึ้น ส่วนตัวของดิวขอเซฟใจตัวเอง ในการเปิดแผลตัวเองก่อนนะพี่หนุ่ม นอกจากนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตถึงกับต้องตะลึง กลายเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียว สำหรับกรณีที่เพจเหยื่อออกมาตั้งคำถามถึงดิวอริสราทองบริสุทธิ์ ทำไมถึงออกมาแฉเรื่องพี่น้องตระกูลบอใบไม้ ทำเว็บพนันพนันมาเก๊าแปดแปดแปด ในตอนนี้ทั้งที่ตอนคบไม่เคยแฉ อีกทั้งยังตั้งคำถามไปถึงเซบาสเตียนลี สามีว่าทำอาชีพอะไร รวยจากอะไร และทำไมไปไหนต้องมีรถเปิดทางให้ตลอด ล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้เผยข้อความข้อมูลจากแหล่งข่าวที่สนิทกับดิว ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องสาม ลั่น ดิวเคยถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักตอนคบหา จนเป็นที่มาของการไม่สามารถไปทำงานได้ ต้องรอฟังคุณดิว แต่ที่แน่ๆ ถ้าจากแหล่งข่าวเชื่อถือได้จากฝั่งผม สนิทชิดเชื้อกับคุณดิว เหมือนทางคุณดิวเคยถูกคนคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องในข่าวทำร้ายร่างกาย ในครั้งนั้นตอนที่คบหาอยู่ทำร้ายร่างกายอย่างหนัก ใช้คำว่าอย่างหนัก แล้วมีประเด็นในช่วงสามปีก่อน ถ้าวงการบันเทิงจะรู้กันดี ดิวอริสราชอบเทงานไม่ไปทำงาน อยู่ดีๆก็บอกว่าป่วย ไม่สบาย บางวันก็บอกว่ามาไม่ไหว ตื่นสายต่างๆนานา ในวงการจะรู้สึกเข็ดขยาดกับดิวอริสราเสียเหลือเกิน ได้ทราบวันนี้ว่าเธอหายตัวเพราะเธอเองไปทำงานไม่ได้ เพราะถูกทำร้ายร่างกาย นั่งกินข้าวอยู่เฉยๆ วันดีคืนดี คนคนหนึ่งเอามาม่าหมูสับต้มร้อนๆเทใส่หัว เอาดิวไปขัง เอาอาวุธปืนยิงใส่ประตู ดิวก็หลบมาทำงานไม่ได้ ไม่มีใครทราบเรื่องนี้ มันก็น่าเชื่อว่าการพ่วงกันมาหรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังคุณดิวพูดเอง มันอาจจะเป็นการคับแค้นในใจ เป็นวิธีแต่ละบุคคลที่รู้สึกว่าต้องทำสิ่งนี้ออกมาหรือเปล่า ถึงได้เปิดออกมา อีกเรื่องก็เป็นเรื่องราวสามีคุณดิว ต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงคืออะไร ทำไมถึงมีรถนำ ต้องแยกกันกับเรื่องนี้ แต่เชื่อว่าไม่หนี เรื่องคุณดิวถูกทำร้ายร่างกาย และเชื่อว่ามีพยานหลักฐานมีคลิป ที่ดิวอาจยังไม่เคยเปิด ก็รอติดตามกันต่อไป ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณดิวด้วยนะคะ